สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่138 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆนะครับก็นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูพระให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมถูกใจแล้วนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลขขององค์พระไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนถัดมานะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมตรงด้านบนนี้หรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วแจ้งแค่ว่านะครับผมสนใจเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจได้เลยนะครับผมพี่ๆที่สั่งเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามที่พี่ๆดูมาอย่างแน่นอนเลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมที่ระลึกหลวงพ่อทวดนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีพ.ศ. 2508นะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้ผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่1นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่นะครับปี08นะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ 700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการที่2จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมรวยพญาไก่นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเหรียญลงยาแดงลงยาน้ำเงินนะครับผมหมายเลข2นี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลข2นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมปราสาททิโกนะครับผมรวยพญาไก่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมเสา5รวยพญาไก่ปีพ.ศ. 2560นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นลงยาแดงลงยาน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับผมดั้งหลวงพ่อนะครับผมโด่งๆไม่มีตำหนิเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่2นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลข3นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ VPFC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมฝั่งตะกรุดทองนะครับผม ตรงด้านหน้า2ดอกนะครับผมซ้ายขวานี่นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับ พระสมเด็จนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นฝั่งตะกรุดทองนะครับผมยาว1ดอกเลยนะครับพี่ๆตรงด้านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับรายการนี้เป็นหมายเลขที่3นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นเหรียญนาคปรกนะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับผม สำหรับรายการที่4นี้นะครับผมเหรียญนาคปกนะครับผม8รอบนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับ รายการหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมปลุกเสกนะครับผมหรือว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นั่นเองนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่4นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมรายการที่5นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลข5นี้นะครับผมเห็นนะครับปีพศนะครับผม2465นะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมเห็นนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยพร้อมกล่องที่ใส่เดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมเห็นนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูนะครับผมจะพยายามลงให้ดูอย่างชัดๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆนะครับผมได้พิจารณากันนะครับผม ถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่เก็บค่าส่งเพิ่มนะครับพี่ๆ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับเอาหมายเลขที่5นะครับผมราคาแบ่งปัน550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับผมหมายเลขที่5นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานนะครับจะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่6นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อผงใบลานนะครับผมเนี่ยนะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดเลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับผมหมายเลขที่6นะครับผมใน EP นี้นะครับราคาแบ่งปัน700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตารายการนี้นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข7นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรายการหมายเลขที่7องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมในกรอบอาจจะเก่านะครับผมนี่นะครับ กรอบอาจจะเก่าแล้วนะครับผมลงกล้องให้ดูอาจจะมัวๆหน่อยนะครับผม เจ้าของเดิมแกไปนำไปเลี่ยมแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับผมไม่ได้นำมาขึ้นคอห้อยบูชานะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมรายการนี้นะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่8นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับผมพระครูยานวิลาสนั่นเองนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2503นะครับ ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูทุกมุมนะครับผมให้พี่ๆได้พิจารณากันนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่9นี่จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้เนื้อเกสรนะครับ อันนี้จะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆพิมพ์ปลดหนี้เนื้อเกสรหลังยันตรีนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้เนื้อเกสรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลังยันตรีนะครับผมหมายเลข9นะครับผมใน EP นี้นะครับ พระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้เนื้อเกสรนะครับผม ราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่เดี๋ยวขออนุญาตขยับหมายเลขสักครู่นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับ Line @174oiptq นะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมวัดกำแพงนะครับผม นี่นะครับผมจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่น1นะครับพ.ศ. 2478นะครับผม นี่นะครับผมบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมองค์นี้นะครับ รุ่นแรกนะครับพี่ๆแบ่งปันเลยนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ หมายเลขที่10แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมพ.ศ. 2478นะครับพี่ๆผิวด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูผิวขององค์พระกันได้นะครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่เป็นรายการหมายเลขที่11แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมถ้าได้เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ปีพ.ศ. 2466นะครับผม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม หมายเลขที่12แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมนี่จะเป็นเต่าหลวงพ่อหลิวนะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นรุ่นสุขใจนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเต่ารุ่นสุขใจนะครับผมหลวงพ่อหลิวนะครับนี่นะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดซ้ายขวานะครับผม สวยงดงามครับผมเต่าหลวงพ่อหลิวรุ่นสุขใจนะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โตนะครับผมหมายเลขที่14นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในพี่ๆ FC นะครับผมในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โตนะครับผม หมายเลขที่14นะครับผมใน EP นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมสำหรับพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โตนะครับผมรายการที่14นี้นะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขนี้ครับ รายการถัดมาครับผมอันนี้ผมมีองค์เดียวนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็ให้รีบหน่อยนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นเหนือดวง2นะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมได้แบ่งปันมาองค์หนึ่งนะครับก็เลยนำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลารุ่นที่2นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับพอดีว่าได้มากล่องหนึ่งนะครับผมก็เลยนำออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมเหนือดวง2หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหมายเลขที่15องค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านข้างนี้จะเป็นต่อโค้ด นำเลิกนะครับต่อโค้ดนำเลิกแล้วก็ต่อโค้ดสอสลาลอลิงนะครับผมศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่2นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าใดเก็บรุ่นแรกไม่ทันก็รุ่นนี้ก็สามารถ ใช้แทนรุ่นแรกได้นะครับผม นี่ครับผมพ.ศ. 2567นะครับผมอายุ80ปีนะครับ บารมีสิริจันโทนะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลารายการหมายเลขที่15นี้นะครับ รายการนี้ราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทนะครับผมรีบได้รีบนะครับพี่ๆสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ที่ระลึกนะครับผมการสร้างโบสถ์น้ำนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนะครับผม ศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับผมปีพ.ศ. 2507 นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม นี่นะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆปีพ.ศ. 2507 นะครับศิษย์ทอหรือว่าทหารอากาศสร้างถวายนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่16นะครับถ้าหากผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านใดดูไม่ทันก็สามารถ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมหรือว่าจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่17นะครับผมองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับเนื้อก้นครกนะครับผมปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมรายการนี้นะครับผมองค์หมายเลขที่17นะครับแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2เนื้อก้นครกนะครับผมหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังนะครับหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับแต่องค์นี้นะครับผมจะเจ้าของเดิมแกจะเลี่ยมมาแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นรุ่น นารายจักรนะครับผมปีพ.ศ. 2567นะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลารุ่นนารายจักรนะครับ นี่นะครับผม พระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม107นะครับผมรุ่นนารายจักรนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมด้านหลังจะเป็นกรงจักรนะครับ ปีพ.ศ. 2567นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปัน650จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่19นะครับผมถ้าหากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมปี18นะครับพี่ๆสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผม มณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ นี่นะครับผมปี18นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมองค์นี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับรายการหมายเลขที่19องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ750นะครับพี่ๆ750 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปี18นะครับ มณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆเพราะว่าเจ้าของเดิมแกอาจจะมีการนำห้อยขึ้นคอมาแล้วนะครับผมทำให้กรอบเก่านะครับผมนี่นะครับสภาพกรอบก็จะเก่าๆหน่อยนะครับผมลงกล้องยากนะครับมณฑลทหารบกที่7นะครับผมนี่นะครับ ปี18นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข20นะครับผมหมายเลขที่20นี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสด วัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนะครับ เป็นรุ่นที่1นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่20องค์นี้นะครับผมพระผงของขวัญรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่20นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่20นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพระผงของขวัญพระมงคลเทพมุนีนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมรายการที่21นี่จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมปีพ.ศ. 2518นะครับจะเป็นเหรียญลงยานะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการหมายเลขที่21องค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมไตรมาส18นะครับ เอาเสมา8รอบนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมเสมา8รอบนะครับ นี่นะครับเป็นลงยานะครับพี่ๆลงยาที่จีวรนะครับผมแล้วก็ลงยาน้ำเงินตรงด้านบนนี้นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมลงยาแดงตรงขอบตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ งดงามมากๆนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ปี 18 นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ 22 นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปีพ.ศ. 2469 นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ปีพ.ศ. 2469 นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับผม ที่ระลึกการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ยากนิดนึงนะเพราะว่ากรอบมัวนะครับ รายการนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหมายเลขที่23นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่นะครับรายการหมายเลขที่23นะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมพ.ศ. 2521 นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆวัดท่าซุงนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ ถูกใจท่านใดก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมรายการที่24นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับหมายเลขที่24นี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับ นี่นะครับผม ถือว่าเป็นสุดยอดพระปิดตาแล้วนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับผมนิยมเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่24นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมข้างกนกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปลุกเสก3ไตรมาสพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกจากกล่องเดิมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมพระปิดตานะครับผมข้างกนกนะครับผมรายการหมายเลขที่25นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นิ้วมือคมชัดนะครับผมข้างกนกนะครับ นี่ครับลองดูผิวลองดูเนื้อกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปัน650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่25นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับรบกวนพี่ๆเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งพระ ตรงตามคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมสวยตรงตามคลิปนี้แน่นอนนะครับผมเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจถูกใจแล้วก็สามารถโทรมาแจ้งผมได้เลยนะครับผมเพียงแจ้งแค่ชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ